โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อยู่ใกล้มากครับอยู่ใกล้มาก พูดไม่ได้เลยนะครับว่าอยู่ใกล้มาก โอเคครับเจ้าปีใหม่วันที่หนึ่งปีหกห้าครับมกราหกห้าครับ เจ้าปีใหม่ครับเจ้าเบิ้ลจัดให้ครับ โอเคครับพี่น้องจะเอาลงมาให้ดูครับรูปลักษณ์โดยทั่วไปนะครับ เล็บขาวได้นะครับปากไม่เหม็นนะครับ ดูสร้อยครับดูสร้อยเป็นยังไงมั่ง ไม่รอบนะครับแต่เกือบชนครับสร้อยเกือบชนนะครับ ออดเสียงดังมากเลยครับ เล็บขาวนะครับ สวยครับสวยสวย ลายเข้มดี โอเคครับ ตามหมายสองครับ กำแพงครับ เจ้าบนขึ้นบนหัวเสาครับ ว่าจะขึ้นไปไหมนะครับ เสียงดีครับตอนนี้เสียงดี กลางๆครับเสียงกลางๆอ่าให้ฟังกันก่อนครับ โชว์ออฟเลยนะครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับไม่ยอมขึ้นนะครับพี่น้อง อาจจะต้องเอาเจ้าเบิ้ลลงมาแล้วแหละนะครับเมื่อกี้เจ้าเบิ้ลก็เรียกแต่ไม่ยอมขึ้นครับ อยู่หลังกำแพงเลย ดูว่าจะขึ้นไหมนะครับ ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ต้องได้เอาลงครับ เอาลงอยู่ห่างมากเลยนึกว่าเขาจะ ออกมาแล้วออกจากป่าแล้วเขาจะขึ้นข้างบนไม่ขึ้นนะครับ อยู่หลังกำแพงเลยดูดู หวงตัวเมียด้วย เข้ามาสองนะครับ พอเอาลงมาข้างล่างนะครับตอนนี้เอา เดี๋ยวเจ้าเบิ้ลลงไว้กำแพงนู่นครับมาบนบนสายไฟเลย นู่นอีกตัวครับ นู่นนะ นู่นนะทีนี้ขึ้นสายไฟพอเราเอา พะเนียดลงด้านล่างนะครับ เอาลุ้นดูครับว่าจะลงไหม ตอนนี้มาขันอยู่หน้าชานเลยครับพี่น้อง ลงมาขันอยู่หน้าชานเลยครับ ดูว่าเจ้าเบิ้ลจะทำยังไงครับ ขันเฝ้าอยู่บนหลังกำแพงเลยครับทีนี้ รถ ไม่ขึ้นคอนโอ้เหยียบชานครับพี่น้อง เหยียบชานแล้วกระโดดขึ้นเลย ลองดูครับลองดู กระโดดเกาะคอนไหม กระโดด กระโดดกระโดด กระโดด นอนเฝ้ากันอยู่เกือบโอ้โหน่าจะเกือบยี่สิบนาทีครับ ยี่สิบสามสิบนาทีเลยนานมาก ก็เลยไม่ก็เลยไม่ถ่ายให้พี่น้องดูนะเพราะว่านอนเฝ้ากันเฉยๆ นะครับยังมาเฝ้ากันอีกโอ้โหแดดอุ่นครับ ไม่ยอมกระโดดครับไม่ยอมกระโดดไม่ยอมขึ้นคอน เจ้าเบิ้ลก็เข้าใกล้ระยะนี้ก็ ก็นิ่งครับโอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเคครับพี่น้องสรุปว่า คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับนานมากนะครับนานมากจริงๆถ่ายแล้วถ่ายอีกจนจน จนอ่าแบต แบตเกือบจะหมดครับก็เลยเสียบสายชาร์จไว้ที่รถนึกว่าติดนะครับไม่ติด แบตหมดเลยไม่รู้ว่าได้ช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวจะไล่ดูรูปนะครับตอนนี้ก็เลยต้อง อ่าคลุมผ้ากลับมาที่บ้านนะครับ เพิ่งชาร์จขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็เลยต้องถ่ายให้ดูเพราะว่ามันอ่านกจะติดที่ในในพเนียดนานเกินไป ครับมาเฝ้ากันโอ้โหสุดยอดมากครับพี่น้อง ถือว่าที่สุดของที่สุดจริงๆมานอนเฝ้าถ้าจะทิ้งถ้าจะ อ่า ปล่อยหรือว่าถ้าจะจะไปเอาพเนียดลงเนี่ยก็เสียดายครับเพราะว่าเขามานอนเฝ้าเลย นอนเฝ้ากันแล้วก็เฝ้ากันอยู่อย่างนั้นน่ะจน ไอ้เจ้าเบิ้ลก็ จนไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ แล้วเขาก็ยังยังไม่เก่งมาก <coughs> วงในก็เลยยังจะไม่จัดมากนะครับก็มีออดมีอะไรแต่ว่าเดินวกไปวนมาเข้าใต้คอนเหยียบคอน นะครับอ่ายังยังไม่เหยียบคอนฮะเหยียบชานเหยียบชานนะครับเข้าใต้ชาน เดินไปเดินมาจะจะจิกจะจิกอย่างเดียวทีนี้พอพอจุดที่วางเนี่ยเป็นหลังกำแพงครับ หลังกำแพงก็เลยมีพื้นที่เหลือเยอะนะฮะเยอะประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> เขาก็เดิน มาจิกด้านข้างได้เดินลอดเนี่ยฮะลอด ตัวคอนเนี่ยด้วยนะครับจริงๆคอนเนี่ย ถ้าทำต่ำก็อย่างว่าแหละนะครับบางทีต่ำมากก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางทีเขาก็ไม่อยากกระโดดนะครับนกเข้าระยะใกล้เนี่ยจะไม่ค่อยลั่น และทีนี้ ดูครับตอนนี้ยังเสียบสายชาร์จอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อ่าทีนี้พอนกเข้าใกล้ในระยะประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเขากระโดดขึ้นเนี่ยช่วงนี้ ยังไม่ลั่นทีแรกขึ้นเลยนะครับขึ้นเหยียบโอ้โหว่าจะถ่ายช็อตเด็ดๆตรงนี้อยู่แต่ว่า กดไปแล้วเหมือนกับกดไม่ติดไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวจะไล่ดูถ้ามีเดี๋ยวจะให้ให้ให้ดูนะครับตอนนั้นเป็นยังไง ขึ้นเหยียบแล้ว ทีนี้เขาขยับนิดเดียวก็ลั่นนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตั้งตั้งเบาแล้ว โอเคได้โอ้ขนร่วงเลยนะครับเสียดายเสียดาย โอ้ยเสียดายมากเสียดายมากเดี๋ยวได้ได้ ดูครับ เป็นไงครับพี่น้องเจอแล้วครับ ใครที่หาเนี่ยฮะปากนกกระจิบนะครับปากเล็กๆนะครับ ดูครับดูดูถ้าเทียบกับปากเจ้าเบิ้ล เจ้าเบิ้ลจะปากยาวกว่านะครับเจ้างอยปากจะยาวกว่าดูครับดู เนี่ยครับ ตำราอาจารย์หลายท่านบอกว่าเนี่ยให้หาเลยนะครับปากนกกระจิบเนี่ย นี่ครับดูครับดูปากเล็กๆดมดูแล้วนะครับไม่เหม็นนะครับ อันนี้ปากได้นะครับ ปากได้เล็บก็เล็บขาวครับเล็บขาว เล็บได้นะครับแต่แข้งก็ไม่ถึงกับแดง แต่ว่าปากอย่างเงี้ยเพิ่งเจอเลยนะครับพี่น้องส่วนมากผมเจอแต่ปากใหญ่กว่านี้ นะฮะ นะฮะดูดูดูครับดูปากสั้นนิดเดียวฮะ ปากสั้นนิดเดียว โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไงเดี๋ยวเอา เขาเข้ากรงไว้ก่อนนะครับวันนี้สรุปว่าเจ้าเบิ้ลก็ ทำได้สองแต้มนะครับ ต้นปีหกหกนะครับวันที่หนึ่งมกราหกหก นะครับ ยังไม่เก่งครับต้องฝึกต่อไปเพราะว่าเขายังเอานกไม่เป็นเท่าไหร่แล้วอายุยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ตัวนี้จะเก๋ากว่านะครับนกเนี่ยน่าจะแก่กว่าเยอะเลยนะครับ โอ้โหแต่ดูครับดูพี่น้อง ดูครับ ปากสั้นๆเล็กๆนะครับ สรุปครับพี่น้อง อันนี้คือเฉลยเจ้าเบิ้ลวันนี้นะครับอันนี้คือเฉลยตัวแรกนะครับที่ ขาเขียวตัวใหญ่นะครับตัวนี้สร้อยเกือบรอบคอเสียงใหญ่มากนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ เจ้าปากนกกระจิบครับแต่ว่าวันนี้ดูดูแล้วนะครับ เฉลยสองตัวนะครับ ปากสั้นเหมือนกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้เกือบสร้อยนี่เกือบรอบเลยนะครับ นะครับปากสั้นปากสั้นปากเล็กๆครับ